สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณวรรณเย็นบุตรดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
ไม่ทันไรเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพิ่งมีการอนุมัติจากทางกสท.ไปสำหรับหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขในการประมูลทีวีดิจิตอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองครับปรากฏว่าวันนี้หนึ่งในกรรมการกสท.จะมีการแถลงข่าวแสดงความเป็นห่วงและก็คัดค้านเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และก็วิธีการประมูลด้วยนะฮะ
ค่ะ ต้องเรียกได้ว่าเสียงแตกกันแทบจะทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับคณะกรรมการชุดนี้นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยวิธีการแถลงข่าวของเขาเนี่ยจะพูดถึงหลักเกณฑ์ที่มองว่าไม่มีความโปร่งใสในมุมของการประมูลดิจิทัลทีวีนะคะเป็นมุมของคุณธวัชชัยจิตภาสนันท์นะคะกรรมการกสทช.ท่านหนึ่งค่ะที่บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงชี้แจงประเด็นเกี่ยวกับประกาศหลักการวิธีการและก็เงื่อนไขการประมูลคลื่นความถี่เพื่อการให้บริการระบบดิจิทัลทีวีนะคะประเภทธุรกิจทั้งหมด
ครับ
24 ช่องที่มีหลักเกณฑ์กันออกมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าตอนนี้ผ่านการเห็นชอบจากกสท.เรียบร้อยแล้วด้วย ทางด้านของคุณธวัชชัยมองว่าร่างประกาศนี้เนี่ยมีหลายจุดที่ไม่มีความเป็นธรรมนะคะก็อยากจะให้มีการแสดงความคิดเห็นก่อนที่ร่างเนี่ยจะถูกนำไปทำประชาพิจารณ์อย่างเช่นประเด็นการกำหนดค่าการจ่ายเงินค้ำประกันเป็นเงินสดหรือว่าเช็คเงินสดแตกต่างจากการประมูล 3G ในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่นะคะแล้วก็การที่ใช้ธนาคารการันตีได้รวมถึง ข้อกำหนดที่จะต้องจ่ายเงินก้อนแรกภายในปีแรกหลักเกณฑ์นี้จะทำให้ผู้ประกอบการทีวีรายใหม่เกิดยากเพราะว่าจะต้องใช้จำนวนเม็ดเงินมหาศาลนั่นเองก็อาจจะมีความกังวลว่าสุดท้ายแล้วผู้ที่มาประมูลผู้ที่หลักเกณฑ์เอื้อนะคะจะต้องเป็นผู้ที่มีสายป่านยาวพอหรือจะต้องเป็นผู้ประกอบการบิ๊กยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในวงการอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการแสดงความเป็นห่วงออกมานะคะก็ต้องรอดูความชัดเจนเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเรื่องของการจ่ายเงินหลังจากมีการประมูลผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับจะมีการแบ่งเป็น2ก้อนก้อนแรกก็คือการจ่ายในราคาตั้งต้นอย่างที่ผมคุณธนวรรณเคยรายงานไปแล้วซึ่งก้อนนี้เนี่ยนะครับจะมีการแบ่งซอยเป็น4ปีครับปีแรกต้องจ่าย 50% ปีที่2จ่าย 30% ปีที่3จ่าย 10% แล้วก็ปีที่4จ่ายอีก 10% ที่อาจารย์ธวัชชัยเป็นห่วงเนี่ยก็คือปีแรกนี่แหละครับต้องจ่ายถึง 50% ของเงินตั้งต้นในการประมูลซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับดังนั้นดีไม่ดีอาจจะเป็นการกีดกันไม่ให้ผู้ประกอบการรายกลางกับรายเล็กสามารถเข้าร่วมการประมูลได้ก็เป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวรอการแถลงข่าวในช่วงสายๆของวันนี้ฮะ พาไปดูข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ SME กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งจะรายงานไปเรื่องของการค้ำประกันจากทางบสย.ให้กับคนที่ต้องการค้ำประกันสินเชื่อในส่วนของการขอสินเชื่อเพื่อการส่งออกรวมไปถึงรับความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับก็มีการประชุมในการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการ SME โดยทางรัฐบาลนะครับซึ่งที่ประชุมนั้นก็มีมติออกมาค่อนข้างจะดีทีเดียวครับโดยเฉพาะใครที่ไม่มีทุนรอนในการจัดตั้งในการทำธุรกิจของท่านไปกู้แบงก์ก็ไม่ผ่านแต่แผนธุรกิจของท่านเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีต้องมาหาท่านนี้เลยนะครับ Venture Capital ครับที่ประชุมนั้นเขาเห็นชอบในการจัดตั้งกองทุนร่วมลงทุน Venture Capital มูลค่า 1,000 ล้านบาทรวมทั้งเห็นชอบในการจัดตั้งกองทุนเครื่องจักรหรือว่า Machine Fund อีก 3,400 ล้านบาทนะครับทางคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมก็บอกนะครับว่ากองทุนร่วมลงทุนนี้จะตั้งไว้ที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวโดยให้ SME ที่เข้าเงื่อนไขเนี่ยสามารถขอเงินร่วมทุนได้ในสัดส่วนประมาณสัก 15-35% ของทุนจดทะเบียนเพื่อนำเงินที่ได้ไปจัดซื้อเครื่องจักรมีระยะเวลาร่วมทุนไม่เกิน 5 ปีส่วนอีกกองทุนหนึ่งคือกองทุนเครื่องจักรจะเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นมาใหม่มีหน้าที่ไปชดเชยส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับ SME ที่ไปกู้เงินซื้อเครื่องจักรมาในอัตรา 5% เป็นเวลา 5 ปียกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติท่านผู้ชมเป็น SME ไปกู้เงินแล้วก็โดนคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 7% กองทุนนี้จะรับภาระให้ท่าน 5% เพราะฉะนั้นก็เหลือส่วนต่างที่ท่านต้องจ่ายเองเป็นภาระของท่านอีก 2% แต่ยังต้องมีการพิจารณานะครับว่าจะช่วยเหลือ SME กลุ่มไหนด้วยทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ซึ่งหลังจากที่ประชุมมีการเคาะรายละเอียดมาแล้วก็ต้องเสนอต่อที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติต่อไปเพราะฉะนั้นเข้าสู่ที่ประชุมครม.เมื่อไหร่เนี่ยนะครับและครม.อนุมัติเราจะรีบนำมารายงานทันทีนะฮะ
ค่ะพูดถึงเรื่องของภาคการลงทุนแล้วมาดูภาคการลงทุนในบ้านเรากันบ้างนะคะโดยเฉพาะภาคการลงทุนในภาคธุรกิจบริการนั่นเองนะคะที่มีการเปรียบเทียบมาบอกว่าภาคธุรกิจบริการของไทยเนี่ยถือเป็นภาคธุรกิจที่มีความอ่อนและหากว่าไปดูการลงทุนทางตรงในช่วงที่ผ่านมาจากต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะผลักดันให้ภาคบริการของเรานั้นมีการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศเข้ามานั่นก็คือการต้องพยายามที่จะพัฒนาการเปิดการค้าเสรีนั่นเองเมื่อมีการค้าเสรีแล้วก็จะผลักดันอีกหนึ่งทางนะคะอย่างในมุมของทางด้านคุณรอฟ ดีเตอร์ดาเนียลนะคะประธานสมาคมศูนย์ส่งเสริมธุรกิจยูโรเปียนอาเซียนนะคะบอกว่าภาคธุรกิจการบริการของไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีจุดด้อยเพราะว่าขาดแคลนเทคโนโลยีขาดแคลนประสิทธิภาพการทำงานของแรงงาน ซึ่งถ้าเราไปดูแล้วทั้งสองอุปสรรคนี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การเติบโตนั้นไม่สูงสักเท่าไหร่นะคะจุดอ่อนนี้ก็ส่งผลให้แนวโน้มการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI นะคะเข้ามาลงทุนในไทยน้อยลงนั่นเองค่ะ การลงทุนเข้ามาลงทุนในไทยน้อยลงถ้าเราไปเทียบการเข้ามาลงทุนจากลงทุนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ประเทศอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าภาคธุรกิจบริการของไทยเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะมาลงทุนในบ้านเราเนี่ยน้อยเขาก็จะไปลงทุนที่อื่นแทนไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซียเพราะว่าของเรายังไม่ได้การเปิดเสรีในภาคธุรกิจนี้ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีการเปิดเขตการค้าเสรีโดยเฉพาะในฝั่งของไทยสหภาพยุโรปหรือว่า EU จะช่วยลดอุปสรรคที่มีต่อการลงทุน EU ในภาคธุรกิจการบริการของไทยได้ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยทำไมถึงเป็นปัจจัยสำคัญนะคะทางรองประธาน EABC คุณลินคอกค่ะ บอกว่า GDP ของไทยเนี่ยถ้ามาดูสัดส่วนกันจริงๆ มาจากภาคการบริการอย่างเยอะนะคะ แล้วก็ที่ในช่วงที่ผ่านมา GDP ที่มาจากภาคการบริการของไทยนั้นลดลงค่ะ เพราะว่าแรงงานในภาคการบริการนั้นคิดเป็นสัดส่วน 41% ของแรงงานทั้งหมดที่สร้าง GDP ได้เป็น 50% ในขณะที่ภาคการผลิตมีแรงงานสัดส่วนเพียงแค่ 21% แต่สร้างสัดส่วนของ GDP 41% ดังนั้นจึงจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพแรงงานในภาคบริการเพื่อเพิ่มผลิตภาพการลงทุน เพิ่มผลิตภาพการผลิตของกลุ่มนี้นะคะ และถ้าหากว่าเรามี FTA ระหว่างไทยกับยุโรปก็จะช่วยส่งเสริมการค้า แล้วสุดท้ายแล้วก็จะไปพัฒนาเศรษฐกิจร่วมบนพื้นฐานการค้าการลงทุน ซึ่งไทยก็จะได้รับประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ต้องผลักดันกันทั้งกระบวนการเพื่อที่จะให้การลงทุนทางตรงนั้นเข้ามาลงทุนได้มากขึ้นค่ะ
และถ้าเกิดเรามาแยกนะครับว่าธุรกิจบริการของไทยที่ยังคงอ่อนแออยู่เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่ามีทั้งเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการประกันภัยเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะยังไม่เข้มแข็งนักแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจบริการด้านการท่องเที่ยวต้องยอมรับครับว่าของไทยเราเนี่ยยกนิ้วให้เลยครับว่าเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนจริงๆครับเพราะแม้กระทั่งในที่ประชุมที่เป็นการประชุมร่วมกันของสุดยอดธุรกิจด้านการลงทุนธุรกิจโรงแรมแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งจัดขึ้นในเมืองไทยช่วงนี้นะครับบรรดาผู้ประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมที่เข้าร่วมการประชุมเนี่ยเขามีการโหวตให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะฮะอันดับรองลงมาก็คือกัมพูชาเมียนมาอินโดนีเซียเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์
ค่ะ
ทางผู้บริหารของดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับคุณชนินทร์ ธนวนิกเขาบอกว่าหลังจากนี้นักลงทุนจากประเทศระยะไกลจะสนใจเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้นเพราะว่าการลงทุนในโรงแรมธุรกิจแถวแถวยุโรปเนี่ยทำได้ยากเพราะฉะนั้นก็จะเบนเข็มมาหาประเทศไทยประกอบกับประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเติบโตอย่างโดดเด่นในภูมิภาคนี้ทำให้ได้เปรียบประเทศอื่นๆนะครับรวมไปถึงบรรดาเชนยักษ์ใหญ่หลายโรงแรมอย่างเช่น Starwood Hotel and Resort ทางรองประธานอาวุโสของเขายังบอกเลยว่าอีก 5 ปีข้างหน้าจะมีการขยายโรงแรมในเมืองไทยเพิ่มอีกประมาณ 10 แห่งเพราะว่าการท่องเที่ยวไทยมีแนวโน้มเติบโตได้ดีนักท่องเที่ยวเข้ามามากแม้โรงแรมในบางพื้นที่เนี่ยนะครับจะมีมากเกินความต้องการแต่ก็ยังคงสนใจในการลงทุนอยู่ฮะ
ค่ะพูดถึงโรงแรมแล้วนะคะ ถือได้ว่าธุรกิจโรงแรมเติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงขั้นที่ว่าบางเจ้านะคุณมนายเขาเคยมี Service Apartment ใช่ไหมคะเขาก็จะปรับโฉม
ครับ
Service Apartment เนี่ยให้มาเป็นโรงแรม ก็อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยทาง Q House นะคะ Quality House ก็บอกเหมือนกันว่า Service Apartment ของเขานั้นเนี่ยหลายที่เลยที่จะมามีการพลิกโฉมเป็นโรงแรม เพื่อที่จะเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่นั่นเองนะคะ เปิดเผยมาจากทางด้านของกรรมการและรองกรรมการผู้จัดการของบริษัท Quality House หรือว่า Q House นะคะคุณสุวรรณา พุทธประสาทค่ะที่บอกว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Q House เนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดของเขารองรับลูกค้าได้ทั้งระดับระยะสั้น แล้วก็ระดับระยะยาวผ่านทั้ง Service Apartment นะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตแล้วจะมีการทยอยปรับธุรกิจ Service Apartment ทั้งหมด 7 แห่งค่ะ ให้เป็นโรงแรมอย่างเต็มรูปแบบนะคะ 7 แห่งที่ว่านั้นก็จะเป็นการแบ่งการพัฒนาโดยโครงการ Q House ทั้งหมด 4 โครงการก็คือ Center Point ประตูน้ำ Center Point สุขุมวิท 10 นะคะ Center Point สีลม แล้วก็ Center Point ที่ชิดลมด้วย ก็จะมีการพัฒนาร่วมโดยบริษัท Land and House จำนวน 3 โครงการก็คือ Center Point เพลินจิตนะคะ Grand Center Point ราชดำริ แล้วก็ที่ในบริเวณ Terminal 21 ด้วยจำนวนห้องพักทั้งหมดเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณสัก 2,215 ห้องมูลค่าโครงการ 10,000 ล้านบาท เป้าหมายเขาบอกว่าจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ติด top 10 ของประเทศให้ได้ภายใน 5 ปีด้วยนะคะ ก็ถือว่าภาพรวมของกลยุทธ์ทางการตลาดของเขาสำหรับกลุ่มที่เขาจะไปเจาะในปีนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณทางการตลาดเพิ่มขึ้นประมาณ 4-5%ของรายได้รวมจากปกติที่ใช้เพียงแค่ 2-3% นะคะ ทำการบุกการตลาดในประเทศแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็จะเพิ่มกลยุทธ์ทางการตลาดในต่างประเทศให้มากขึ้นด้วย เพื่อที่จะให้คนนั้นได้รู้จักกับแบรนด์โรงแรม Center Point นั่นเองนะคะ ก็ต้องรอติดตามดูสวยงามหรูหรานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบเราด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ไปพัก service apartment นี้ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ
เพราะว่าอยู่กันยาวๆนะฮะมาทำงานกันนานเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เอาไหนๆก็อยู่ในบริษัทจดทะเบียนของตลาดหลักทรัพย์นะครับพาไปดูยักษ์ใหญ่พี่เบิ้มอย่างทางปตท.กันบ้างครับมีความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนเช่นเดียวกันครับแต่ว่าไม่ใช่แค่การลงทุนภายในประเทศเท่านั้นสยายปีกไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วรวมถึงประเทศในภูมิภาคอาเซียนเพื่อรองรับ AEC ด้วยเหมือนกันคุณไพรินทร์ชูโชติถาวรนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.บอกว่าตอนนี้ทางบริษัทครับเตรียมที่จะไปลงทุนในประเทศเวียดนามครับ บางท่านอาจจะพอทราบข่าวอยู่แล้วนะครับกับการร่วมทุนสร้างโรงกลั่นและปิโตรเคมีครบวงจรอยู่ที่จังหวัดบินดินนะครับล่าสุดนี้รัฐบาลของเวียดนามเขาเห็นชอบแผนการร่วมทุนเรียบร้อยครับสำหรับแผนการลงทุนโครงการปิโตรเคมีคอมเพล็กซ์ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา1ปีในการศึกษาแผนลงทุนและก็มีการร่วมทุนทั้งหมดจากนั้นจะเสนอแผนที่ชัดเจนต่อรัฐบาลเวียดนามอีกครั้งหนึ่งดร.ไพลินบอกเลยว่าโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนแบบร่วมกันของชาติอาเซียนและก็เชื่อมโยงส่งออกไปยังภูมิภาคเหล่านี้ได้อีกด้วยครับ สำหรับในส่วนของโรงกลั่นก็จะส่งออกน้ำมันไปยังนิคมอุตสาหกรรมทวายของพม่าส่งออกไปที่เมืองเชนไนของอินเดียและโครงการนี้ก็นับเป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่ซึ่งทางกลุ่มปตท.จะหาพันธมิตรเข้ามาร่วมลงทุนนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้แหมหุ้นในกลุ่มของปตท.นี่ครอบครัวเขาคึกคักดีเหลือเกิน
ร้อนแรงเหลือเกินนะคะแหมถือว่าเป็นตัวใหญ่ที่มาผลักดันให้ตลาดหุ้นไทยนั้นปิดในแดนสีเขียวด้วยนะคะ แต่ว่า
ครับ
เช้านี้นะคะเปิดมาปุ๊บเนี่ย SET Index ไทยก็ค่อนข้างจะสวิงตัวเขียวๆแดงๆ แน่นอนนะคะว่ามาทดสอบแนวต้านสำคัญก็ต้องมีแรง take profit กันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง วันนี้เทรนด์จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ